น้องครับ
ของรายการครับ
สวัสดีครับน้อง
คู่เอกครับ
พี่บิ๊ก
สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้
เกมวันนี้มันเป็นไงบ้างครับน้อง
ไม่รู้มันอืดครับ
มันดูอึดอัดไปหมดเลยนะแต่ว่าเราก็ทำได้ดีนะช่วงยกต้นๆนะ ก็พยายามจะเดินเบียดเดินเบียดเข้าไป
ครับ
จังหวะไหนครับที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนเกมวันนี้น้อง
น่าจะเดินเร็วไปหรือเปล่า มันเหมือนกับว่า จะเดินก็ไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้วันนี้
จะเดินก็ไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้ ทำให้ทุกอย่างมันขาดกันเกินใช่ไหม
เป็นไงเราเจอมาไฟต์นี้ไฟต์ที่สามมันแตกต่างจากสองไฟต์ไง
ก็แตกต่างครับ
มันเป็นเพราะร่างกายเราหรือว่าการฟิตซ้อมที่เป็นไงครับ
ไม่รู้มันอืดครับวันนี้
มันอืดเหรอ
ผมก็ว่า ดูต้นๆรู้เลยว่า ทำไมมันออกไม่ได้แข้งไม่หนักเลย
เวทนี้เป็นเวทเราไหม หรือปล่อย
มันก็ได้ครับ 12 13
เวทเราก็ทำอยู่ประจำใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนเตะไม่มีน้ำหนักมันดูอืดๆไปใช่ไหม
ครับ เป็น เมื่อวานก็ลดน้ำหนักไปวันเดียวไงวันนู้นฝนตกนะ ลดเมื่อวานแบบ4 โลวันเดียวก็เลยน่าจะมีผล
เกี่ยวกับลดน้ำหนักวันเดียวที่ทำให้เราโหมมันเกี่ยวกันไหม
อาจจะเกี่ยวครับ
อืมมีอาชีพเท่าไหร่น้องชาย
มันล้าๆไงไม่รู้
เมื่อกี้นี่มีฉีดเท่าไหร่เมื่อกี้
ที่ยังไม่มีแต่ว่าก่อนชกน่าจะมีอยู่แล้ว
น้ำหนักทำวันเดียว4 โลเนี่ยมันโหมไหมเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศฝนตกด้วยนะน้องนะ
ฝนมันตก
เราเองก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะอาวุธไหนของคู่ต่อสู้ครับที่สร้างความกดดันให้เราเนี่ย
เขาเก็บอาวุธดีครับ
อ๋อ
เตะดีป้องกันดีครับ
อยากขอโทษใครบ้างครับ
ก็ขอโทษลูกพี่เดชครับพี่บอล อาจารย์ปู่และเทรนเนอร์ในค่ายเพื่อนๆทุกคนครับ เต็มที่แล้วครับ
ครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผมครับ
ชายเพชรส่องแสงวันนี้แก้มือสำเร็จแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ ครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่วันนี้
ก็ไม่มีครับ
ไม่มีโหน่าเสียดายนะเป็นรองด้วย
เป็นไงบ้างเกมวันนี้มันแตกต่างกับที่ผ่านๆมาที่เจอเขาไหม
ก็แตกต่างครับ
มันง่ายกว่าหรือมันยากกว่าหรือมันยังไง
ก็ ง่ายกว่าครับ ดูเหมือนเขาหมดเร็วครับ
ยกไหนครับที่เราดูว่าเขาหมดแรงแล้ว
ก็เริ่มปลายยก 3เนี่ยครับ
เราดูอาการเราชกกับเขาเรารู้ว่าเขาน่าจะหมดแล้วอาวุธไม่มีน้ำหนักเมื่อกี้ตัวเขาเองเขาก็ยอมรับว่าอาวุธเขาออกไปไม่มีน้ำหนักเลย
ครับ ครับ
เขาอืดนะต้องบอกนะ เจอกี่ครั้งน้องชายเนี่ยสาม
ก็ รอบนี้ครั้ง 3 ครับ
ผล
สกอร์เป็นไงครับผม
ก็ผมชนะ 2 แพ้ 1 ครับ
ชนะ2แพ้1ก็วันนี้ทำสกอร์ขึ้นนำได้
ครับ
อาวุธไหนของเขาอะที่เราหนักใจครับช่วงต้นๆแข้งซ้ายหน้า
ก็แข้งซ้ายครับ ครับ
เราเองก็ ป้องกันมาดีวันนี้เราวางเกมวางแผนมาโชกเขายังไงครับ
ก็ไม่ถอยเยอะครับ
ที่ค่าย
แพ้เพราะถอยเยอะครับที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาที่แพ้ก็คือถอยเยอะ
ครับ
วันนี้มาก็ไม่ได้ถอยอะไรมากมาย
ครับ
เป็นไงครับกลับมาไฟต์นี้น้องชาย
ก็เต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้วเป้าหมายเราหลังจากนี้อะ
ก็ อยากชิงบ้างครับอยากชิงแชมป์บ้างครับ
พิกัดไหนที่พี่คิดว่าเหมาะสมครับ
ก็จะขึ้นไป115ครับ
115 ปอนด์ทำได้นะ
ได้ครับ
อยากขอบคุณครับบ้างครับ
ก็ขอบคุณปู่ขอบคุณพ่อขอบคุณพี่ๆในค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ครับ
บอก FC เราหน่อยที่ติดตามครับ
วันนี้ก็ผมทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับผมยินดีกับชัยชนะด้วยครับน้องครับผม